Movie Animation and Gaming Channel Present Steve meet Slenderman Steve พบกับ Slenderman
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในด่าน Slenderman กันนะครับ เอานะครับ โอเคนะครับ ไปกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเบื่อเสียงนี้แล้ว ชุบ เฮ้ย แล้วอ๋ออึ๊บอ๋อ ก็ผมได้เปลี่ยนเสียงแล้วนะครับ เฮ้ย จึ๊บ อึ๊บจึ๊บ อึ๊บเฮ้ยจ้า
ฮึบจึ๊บ เป็นโคนัน ไปต่อ เอ๊ะ กระดาษเอาไว้ทำอะไรอ่ะ อุ้ยเก็บเลย โอ้ เอ๊ะ อะไรไปดีกว่า หลบตรงนั้นดีกว่า เหมือนนาฬิกาเสียงดังตุ่ม3 ครั้งไง เงียบๆไว้ดีกว่าเรา เดินต่อเดินต่อเดินต่อไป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 ไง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 เดินต่อไปเดินต่อไป ฮึบเยอะ เดินต่อ สนุกสนุก เป็นไงอ่ะ หุย บ้านใช่เปล่าอ่ะ อุ้ยใช่ด้วยอุ้ยเก่งจังเลยเรานี่ เป็นบ้านที่ดีเนาะไม่มีใครอยู่นั่นยึดเลย ขออนุญาตนะ ไม่มีคนไม่ต้องขอละเข้าละ อะไรอะเสียงฟังเพลงอะไรอะเพลงใครเปิดเพลงมา โอ้ยบ้านนี้พร้อมสวยอรูหรา เจ๋งอุ้ยบันไดบันไดเอ้ยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นขึ้น หุย มีที่เอนชานอาวุธด้วย อุ๊ยรู้สึกเราต้องเข้าห้องน้ำแล้วแหละ อุ๊ยเรามีกระดาษชิ้นหนึ่งอยู่ไม่เป็นไรห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย อุ๊ยเจอกระดาษเช็ดก้นอีกแล้วอ่ะ เจอแล้วเก็บเลย เอ้าใครนั่นน่ะ ว้านะกลัวออกจากบ้านดีกว่า ตัวนั้นสินะ อยู่ไม่ได้แล้วต้องหนี หนีหนี หนีเร็วดีกว่าไม่อยู่แล้วฮึบขออนุญาตนะครับ ว้าว แง่มน่าจะมีห้องน้ำอยู่นะ เชื่อเลยเดี๋ยวต้องมีกระดาษชัวร์ชัวร์ป้าบ ใช่ไหม ใช่เปล่า ใช่เปล่าใช้ด้วยแหละโอ้เจอเลย โอ้ยใครร้อง ออกจากบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหทางออกมันอยู่ไหนเนี่ย ไปละ
เฮ้ยไว้ประตูไม่ปิดอ่ะ
สวัสดีครับผมคือ Slenderman ไปก่อนนะครับ เฮ้ยชึบชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชิบเชิบ ผิดเสียงแล้วเมื่อกี้แม่ เอาไปต่อไปต่อเมื่อกี้เจอตัวอะไรไม่รู้อะตัวอะไรอะ เฮิบจึบ เฮิบวิ่งเร็วเป็นโอลิมปิกต้องได้โอลิมปิก ว้าว ทำนี่น่ะ ลงไปดีกว่าเพื่อ ฮึบเจิบ โหนี่ถ้ำเหรอเนี่ย ว้าว สวยแฮะ ตรงนี้คือห้องน้ำสินะ นี่กระดาษใช่เลย ใช้แน่ๆ ต้องใช้แน่ ให้เก็บ เก็บเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยสตีฟสัมผัสได้สัมผัสได้ มีพลังงานบางอย่าง ใช่ด้วยพลังงานบางอย่าง มันไม่ยอมให้เราเข้าห้องน้ำรู้เลย ฮึบจึ๊บโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ยตามัวหมดแล้วเนี่ย อ้าวสวัสดี Slenderman อ้าวเฮ้ย <laughs> จบเลย จบแล้วจริงด้วยเกมจบแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยจบจริงอะ เอ้า แค่นี้นะ